Fasting เราก็ทำแล้วนะ ทำไมคนอื่นเขาทำแล้วเขาลดพุงได้ แต่เรายิ่งทำเนี่ยเรากลับยิ่งมีพุง สาเหตุมาจากอะไรกันแน่ ไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยค่ะ สาเหตุแรกคือธาตุไฟกำเริบค่ะ เคยไหมคะ ยังไม่ทันได้กินอาหารอะไรเลยนะ ทำ fasting อยู่ดีๆ แต่อยู่ๆก็มีพุงขึ้นมาเฉยเลย หรือไม่ช่วงไหนที่เราเครียดมากๆ หรือออกกำลังกายหนักมากจนเกินไป ช่วงนั้นเนี่ยเราก็จะมีพุงขึ้นมาเหมือนกันค่ะ ซึ่งพุงอันนี้เมื่อก่อนยาดาจะบอกว่ามาจากฮอร์โมนเครียดที่มีชื่อว่าคอร์ติซอล แต่ว่าวันนี้ได้คำตอบเพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งคำตอบแล้วค่ะ ว่าพุงอันนี้จริงๆแล้วมาจากลม ซึ่งธาตุลมเนี่ยจะเกิดได้ก็ต้องมีธาตุไฟมาก่อน อันนี้เป็นความรู้ของแพทย์แผนไทยค่ะ เวลาที่เราทำ fasting แล้วไม่ได้กินอาหารตอนที่ร่างกายบอกว่าหิวเนี่ย ตอนนั้นกระเพาะอาหารของเราจะสร้างธาตุไฟขึ้นมา เวลาที่ร่างกายบอกว่าหิวเป็นสัญญาณที่เขากำลังจะบอกว่าฉันย่อยอาหารของเก่าหมดแล้วนะ พร้อมที่จะย่อยอาหารใหม่แล้ว ตอนนั้นนะคะ กระเพาะอาหารของเราเนี่ยจะหลั่งน้ำย่อยออกมา กระเพาะอาหารของเราก็เหมือนกระทะ เวลาที่เขาหิวและพร้อมจะย่อยอาหารใหม่เนี่ย ก็เหมือนกับการที่เราจุดไฟใส่กระทะของเราให้เกิดความร้อน ซึ่งถ้าทุกคนไม่ได้กินอาหารเข้าไปตอนนั้นนะคะ ธาตุไฟจะสร้างธาตุลม ทำให้พุงของเราป่องลม วิธีการสังเกตดูว่าธาตุไฟมันมาแล้วหรือยังเนี่ย ก็คือเราจะเริ่มปากเหม็น หรือว่าปากแห้งขึ้นมา เพราะเมื่อไหร่ที่กระเพาะสร้างธาตุไฟหรือว่าหลั่งน้ำกรดออกมานะคะ มันจะมีลมพัดพาความร้อนขึ้นสู่ด้านบน ไฟตรงนั้นเนี่ยจะเผาให้ปากของเราแห้งแล้วก็เหม็น จริงๆแล้วการทำ fasting เนี่ยปากจะไม่เหม็นนะคะ ถ้าทุกคนกินอาหารตอนที่ร่างกายของเราหิวค่ะ สัญญาณตอนที่ร่างกายหิวก็คือเสียงท้องร้องจ๊อกๆนั่นเอง แต่พอท้องร้องจ๊อกๆแล้วอย่าเพิ่งรีบกินอาหารทันทีนะคะ นายแพทย์โยชิโนรินางุโมะที่เขียนหนังสือยิ่งหิวยิ่งสุขภาพดีเนี่ยได้บอกเอาไว้ว่าท้องร้องจ๊อกๆเป็นสัญญาณของความอ่อนเยาว์ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย growth hormone หรือว่าฮอร์โมนหน้าเด็กเนี่ยจะถูกหลั่งออกมา ดังนั้นพอท้องร้องจ๊อกๆแล้วให้รอไปอีกสักแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปกินอาหารนะคะ แบบนี้เราก็จะไม่มีพุงป่องลมค่ะ แล้วก็ถ้าช่วงนี้ใครที่เครียดบ่อยๆเนี่ยเราก็จะสร้างไฟในกระเพาะอาหารของเราตลอดเวลาเหมือนกัน ตอนที่เราเครียดเนี่ยรู้สึกไหมคะว่าเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้อง ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า butterfly in your stomach เราจะสร้างธาตุไฟในท้องตลอดเวลาทำให้มันเกิดธาตุลมในท้องตลอดเวลาเช่นเดียวกัน ช่วงไหนที่เครียดมากๆเนี่ยพุงของเราก็เลยจะป่องออกมาค่ะแม้กระทั่งคนที่ออกกำลังกายหนักมากเกินไปเนี่ยก็สร้างไฟตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ อันนั้นเนี่ยเป็นความเครียดที่มาจากร่างกายหรือว่า body stress ให้ลดการออกกำลังกายที่หนักให้เบาลง หรือไปออกกำลังกายลักษณะธาตุน้ำ นั่นก็คืออะไรก็ได้ที่สามารถหายใจออกได้ยาวๆ ไม่ว่าจะเป็นโยคะไทเก๊กชี่กงนะคะ เพราะว่าการหายใจออกยาวๆเนี่ยจะไปกระตุ้นเส้นประสาทชุดผ่อนคลายที่เรียกว่าพาราซิมพาเทติก มันจะช่วยลดความร้อนในร่างกายของเราได้ เมื่อความร้อนลดลง พุงลมของเราก็จะหายไปในที่สุดค่ะ
A few minutes later.
คลิปนี้นอกจากภาคทฤษฎีแล้วยาดาจะมาสอนทุกคนออกกำลังกายลดหน้าท้องกันด้วยนะคะ เราจะมาเล่นกล้ามเนื้อท้องที่อยู่ด้านในที่เรียกกันว่า transverse abdominis กัน ถ้าเราเล่นท้องด้านในบ่อยๆนะคะ พุงของเราก็จะไม่ยื่นออกมา ท่านั้นก็คือท่าแพลงนั่นเอง ทีนี้เรามักจะแพลงกันผิดวิธีนะคะ เรามาดูท่าแพลงที่ถูกวิธีกัน เริ่มจากอันดับแรกให้ทุกคนหงายมือสองมือแบบนี้ก่อนนะ ให้เท่ากับหัวไหล่นะคะ แล้วก็ขายื่นออกไป วางให้ห่างเท่ากับหัวไหล่เหมือนกัน เวลาที่เราแพลงผิดพลาดนะคะ ก้นเราจะโก่งแบบนี้ หรือหลังเราจะแอ่นแบบนี้ ซึ่งแบบนี้เราจะเจ็บนะ ไม่ดีนะคะ ให้เราม้วนสะโพก ปุ๊บ ให้เข้ามาหาหน้าจนหลังของเราตรงทุกคนเห็นไหม พุงของเราจะเกร็งแล้วก็จะรู้สึกเหมือนเป็นปล้องขึ้นมานะคะ ให้เราเกร็งอยู่ในท่านี้ให้ได้นานที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ แต่พอเราเริ่มจะไม่ไหวเนี่ย บางทีมันจะเป็นแบบนี้เนี่ย เนี่ยมันจะลงไปชิดพื้นแบบนี้ อันนี้คือเริ่มผิดแล้วหลังของเราก็จะเจ็บนะคะ ดังนั้นม้วนสะโพก แล้วยกให้ตรง ถ้าทุกคนคิดว่าเฮ้ยมันง่ายจังเลยค่ะ มันแทบไม่รู้สึกอะไรเลยเนี่ย ก็ให้เหมือนกับเอี้ยวตัวไปข้างหลังนิดนึง ให้แขนเนี่ยเป็น สี่สิบห้า องศา หลังจากนั้นก็แพลงขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แบบนี้เราจะรู้สึกยากขึ้น เพราะว่าตัวของเราเนี่ยจะยืดยาวออกไปมากขึ้น ท่าต่อมาเราจะมาบริหารกล้ามเนื้อท้องที่อยู่ด้านนอก โดยเราจะเน้นไปที่พุงล่างของเรากัน ไปดูกันเลยนะคะ เริ่มจากอันดับแรกนะ ทุกคนให้ทุกคนนอนลงไปที่เบาะธรรมดาแบบนี้แหละ แต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังนะคะ เราไม่ควรจะให้หลังของเราทุกคนเห็นไหม มันมีช่องว่างจนมีอะไรสอดเข้าไปได้แบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเราจะเจ็บหลังล่างนะคะ ให้เราทำการม้วนสะโพกเหมือนที่สอนท่าแพลงเมื่อกี้ ม้วนปุ๊บจนเหมือนกับว่าหลังของเรามันติดเบาะไปเลย ไม่มีอะไรสามารถสอดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็ยกขาขึ้นมาตั้งฉากแบบนี้ หลังจากนั้นเราจะมาบริหารกล้ามเนื้อท้องกัน ด้วยการที่เราจะเอาเข่าชิดอกแล้วยกสะโพก ทุกคนดูนะ วางมือไว้ข้างลำตัวแบบนี้ อ่า เข่าชิดอกยกสะโพก แล้ววางกลับมาที่เดิม ตอนที่เราวางกลับมาที่เดิมเราจะไม่วางเลยออกไปนะคะ เพราะถ้าเราวางเลยออกไปแบบนี้เราจะรู้สึกว่าหลังของเราจะเริ่มแอ่นนะคะ แล้วเดี๋ยวมันจะเจ็บหลังล่าง เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มและจบที่ขาตั้งฉากแบบนี้ ทำแบบนี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตไปเลย เพื่อบริหารกล้ามเนื้อหน้าท้องของเรา ท่านี้จะปลอดภัยกว่าท่าซิทอัพนะ เพราะว่าท่าซิทอัพเนี่ยมันจะรู้สึกเมื่อยคอนะคะ ดังนั้นลองเอากลับไปทำกันดูนะคะ ทีนี้หลังจากออกกำลังกายเสร็จเราก็จะรีบหาโปรตีนกินกันใช่ไหมคะ แต่ถ้าทุกคนมาสายสุขภาพนะ เราควรจะคืนพลังงานกลับให้กับเจ้านายของกล้ามเนื้อก่อน นั่นก็คือสมองของเรานั่นเอง จริงๆเราจะกินโปรตีนทันทีหลังออกกำลังกายก็ได้นะคะ แต่โปรตีนที่เรากินหลังออกกำลังกายอ่ะจะถูกส่งผ่านเส้นเลือดวิ่งเข้าไปที่ตับ แล้วตับอ่ะจะเอาโปรตีนอันเนี้ยไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วเอาน้ำตาลคืนกลับให้สู่สมอง ทำให้ตับของเราเนี้ยต้องทำงานหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วทุกครั้งที่ย่อยโปรตีนอ่ะมันก็จะเกิดแอมโมเนียขึ้นมา มันเป็นพิษชนิดนึงนะ ซึ่งตับเนี่ยก็จะต้องส่งพิษตรงเนี้ยออกไปปัสสาวะ ซึ่งต้องส่งผ่านไต ทำให้เวลาที่เรากินโปรตีนมากจนเกินไปนะคะ แล้วพอไปตรวจเลือดอ่ะ ค่าตับกับค่าไตก็จะขึ้น ทำให้อวัยวะของเราทำงานหนักเพิ่มมากขึ้น ทีนี้ถ้าเรากินอะไรที่ตรงไปตรงมากับร่างกาย แล้วทำให้อวัยวะของเราทำงานเบาลง เราก็สามารถเลือกกินคาร์โบไฮเดรตได้เลย โดยที่ยาดาจะแนะนำให้ทุกคนกินคาร์โบไฮเดรตซึ่งมีฤทธิ์เย็นนะคะ เช่นพวกผลไม้นะ อย่างเช่นอาจจะไปกินพวกแตงโม แตงไทย แคนตาลูป สตรอเบอรี่ มังคุด หรือแม้กระทั่งสับปะรดนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เราออกกำลังกายมาเสร็จ ร่างกายเราร้อนร้อนร้อนมากเลยใช่ไหมคะ เมื่อเราดับเขาด้วยอาหารฤทธิ์เย็น แล้วยังเป็นพลังงานคืนกลับให้สู่สมองของเราอีกเนี่ย ร่างกายจะทำงานเบาลงมาก เราจะสามารถ save ชีวิตอวัยวะของเราไปได้อีกนาน ทีนี้สับปะรดเนี่ยมันมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งนะคะ คือเขาเนี่ยสามารถกินพร้อมกับอาหารได้เลย ไม่ต้องไปกินก่อนอาหารนะ เพราะว่าเขามีเอนไซม์ที่ช่วยย่อยโปรตีนที่ชื่อว่าโบรมิเลน เวลาที่เรากินสับปะรดเข้าไปนะคะ การย่อยโปรตีนของเราก็จะดีขึ้น เราก็จะได้ไม่ต้องหมักหมมซากอาหารที่ย่อยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวหมักไปมากๆเข้าก็เกิดแก๊สเกิดลมอีกเนี่ย และนอกจากนี้เอนไซม์โบรมิเลนในสับปะรดยังเอาไปช่วยขจัดคราบสกปรกที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าของเราได้ด้วยนะ แต่ยาดาไม่ได้จะเอาสับปะรดมาซักผ้านะคะทุกคน ยาดามีผลิตภัณฑ์ซักผ้าตัวหนึ่งที่มีส่วนผสมของสับปะรด นั่นก็คือปิปเปอร์นั่นเอง ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มที่มีส่วนผสมมาจากธรรมชาติ สายออร์แกนิกต้องชอบแน่ๆค่ะ
เพราะปิปเปอร์เนี่ยเขาเอาสับปะรดมาหมักกับจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสจนเกิดเป็นกรดมากมายออกมา เช่นกรดแลคติก มีฤทธิ์ในการขจัดคราบสิ่งสกปรกและก็คราบเลือด ผ้า สิบห้าถึงยี่สิบ ชิ้นใช้ปิปเปอร์ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ ที่บริเวณฝาจะมีบอกอยู่ค่ะ จะสังเกตเห็นว่าปิปเปอร์จะฟองไม่เยอะ เพราะเขาไม่ได้ใส่สารให้ฟองที่ชื่อว่า เอส แอล เอส ค่ะ จึงล้างออกได้ง่าย ไม่ตกค้างอยู่ที่เสื้อผ้าของเรา ใครที่ต้องซักผ้าด้วยมือก็สามารถซักได้ เพราะผลิตภัณฑ์มีการทดสอบการระคายเคืองมาแล้วด้วย พอซักผ้าเสร็จก็สามารถนำน้ำที่เหลือไปรดน้ำต่อได้ด้วยนะ หรือจะเทลงไปในบ่อน้ำเสียก็ไม่ทำลายระบบนิเวศในน้ำด้วย เพราะว่ามันเป็นส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติ ทีนี้มาที่น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะ ต้องบอกว่าปิปเปอร์ไม่ใช้สารควอตซ์ค่ะ เพราะว่าสารตัวนี้มันจะไปเคลือบบนผ้า การระบายอากาศของผ้าจะเสียไป พอผ้าเกิดการอุดตัน เหงื่อก็ไม่ถูกระบายออก พวกผดผื่นคันก็อาจจะเกิดขึ้นตามผิวหนังของเราได้ง่าย ผลิตภัณฑ์ซักผ้าและน้ำยาปรับผ้านุ่มของปิปเปอร์ ได้ผ่านการทดสอบการแพ้และการระคายเคืองมาแล้ว ดังนั้นใครที่ผิวแพ้ง่าย วันนี้เราเจอผลิตภัณฑ์ที่เหมาะกับเราแล้วค่ะ
ใครได้เคยลองใช้ปิปเปอร์แล้วเนี่ย คอมเมนต์มาบอกข้างล่างหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองใช้ก็ลองไปหาซื้อมาใช้กันดูนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจผู้จัดทำด้วยนะคะ ไปแล้วนะคะ